ยังไงเราจะฝ่าวงล้อมศัตรูออกไปให้ได้ คิดถึงหน้าครอบครัว คิดถึงหน้าลูกคิดถึงหน้าเมียคิดถึงหน้าเมียน้อย ยังไง เราต้องกลับไปถึงบ้าน
แค่โฆษณาไอ้สั้นต้องลงทุนขนาดนี้เลยบ่ครับ
โอ้ยคนเนี้ยนะลงทุนแบบนี้ทุกงานครั้งก่อนนะก็มีทั้งชุดอวกาศทาสในเรือนเบี้ยเพียยักษ์ทำลายโลกต้นโมกป่าหิมพานต์
ฮะ ต้นโมก
เห็นว่าเป็นละครแนวส่งเสริมพระพุทธน่ะ นี่เดี๋ยวนะต้องไปเตรียมชุดหมูเด้งให้เขาแล้วเนี่ยเพราะต้องมีถ่ายต่อ
หมูเด้งเลยบ่
ใช่
และในขณะนั้นเอง ตัวละครก็นึกถึงเพื่อนทหารที่ตายด้วยความโศกเศร้าเสียใจ และภาพของลูกน้อยที่ส่งยิ้มให้เขาก็ผุดขึ้นมาในหัว ทำให้เขามีกำลังใจ เสียงเพื่อนทหารเจ็บปวดร้องกันละงม
ยังไงเราต้องกลับบ้านให้ได้จำเอาไว้นะ ถ้านายล้มเราจะช่วยแต่ถ้าเราล้มนายวิ่งหนีไป
ภาพของลูกส่งยิ้มให้เขา เพื่อนทหารเจ็บปวดล้มตาย ลูกยิ้ม เพื่อนตาย เพื่อนยิ้ม ลูกตาย
ลูกตายผมจะลบไปทำไมเนี่ย
โอ้ยเปลี่ยนอารมณ์ไงผู้กำกับก็จะได้เห็นว่าเราอะปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้ดีเราเล่นไปเล่นไป
ใช่ใช่
เพื่อนตาย ลูกยิ้ม เพื่อนตาย ลูกยิ้มให้ เพื่อนกับลูกยิ้มแล้วก็ตาย
ว่าเอามันตายก่อน
เอามันตายก่อนเลย
อยู่คนเดียวก็ฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ทุกเกม